สิพาเพื่อนๆมาเบิง การเฮ็ดตะแคร่ไม้ไผ่ โดยภูมิปัญญาชาวบ้านพ่อใหญ่บุญ ภูมิภูเขียวนะครับ
เฮ็ดทุนเนี่ยเราพ่อใหญ่บุญนะ
เฮ็ดได้จักมื้อแล้วพ่อใหญ่นี่
อ๋อ มันบ่ได้ใส่ใจเฮ็ด
เฮ็ดยามมื้อแลงว่างงานอย่างอื่น
มื้อเช้าก็ไปงานแนวอื่น ค่ำมาบ่ายมาก็ยังมาตีปอกๆกัน ความเฮ็ดโค้งมันเนี่ยมื้อเดียวก็แล้ว
ให้ทำโครงก่อน
แต่ว่ามื้อสองมื้อเหลา เหลาแล้วก็มาเฮ็ดโค้งเหลากับมื้อนึง ก็บ่พอมื้อดอกว่าแห้งเฉลี่ยซื่อๆ
เฮ็ดโครงประมาณมื้อก็กลัวได้เนาะ แล้วก็ไม้ไผ่ที่มาเฮ็ดนี่
โอ้ยตายแม่งตะปูโค้งก็ใช่อีกเนาะบัด
เอาไม้ไผ่ที่แห้งดีเนาะไม้ไผ่บ้านๆเฮานี่เห็นบ่
แก่ที่สุดแล้ว
แต่ตากแดดบ่ไม้ไผ่เนี่ย
ตัดไม้ก็มา ตัดเป็นท่อนเป็นท่อนเป็นท่อนแล้วมันก็ตาบ่พอว่า พาไว้มือนึง
อันนี้เตียง นอนได้ เตียงนอนได้บ่ครับนี่
นอนได้ซุ่มนี่
อันนี้เด้นี่โค้งเตียงอะไรนี่
อันนี้โค้งเตียงน้อยแต่นั่งกินเขานั่น บ่ทันแล้ว ถ้าเห็นมันยังอยู่
มีคนสั่งมันบ่ครับ
บ่หลังน้อยบ่ทันสั่งแต่ว่า
เฮ็ดไว้
หลังนี้เขายังสั่งไว้นี่
คันหลังน้อยนี่เท่าไหร่นี่
800
800โค้งแข็งแรงเนาะหลังใหญ่นี่เด้
หลังใหญ่นี่1,500เขามาสั่งไว้แล้ว ไปแก้ไปส่งอยู่แก้เหลือมาแก้ตัวไป นักตัวว่าซั่น
แข็งแรงดี อีก2 มือสิแล้วอยู่ดอกเนาะนี่ แต่แค่ไม้ไผ่ วัสดุพื้นบ้านนะครับ
จะเหลาไม้เหลาไหลนี่ก็สิร่วมแล้วถึงเหลาไม้ไผ่ถึงเหลาไม้ใหญ่นี่ มือนึงพอดี
อันนี้จะ
สองมือพอดี
ดนประไดแต่แค่อันนี้
โอ้ยอันนี้มันลืมเข้าเลย
หลายปีแล้วเนาะ
บ่ทันไงผม ไอ้ฝนอีแม่มันบ่ทันนี่
มันอยู่หอมอะไรแข็งแรง
ใส่ท่อนเด็ดๆเดี๋ยวนี้ เอาไปนอนที่เงี้ยนที่เดียว บางนี้เลยเอาลงมา ว่าสินอนนี่ เด็กน้อยว่าเงี้ยนผูกกระเบียนเงี้ยแต่แค่ไปนอนเถาะพะนะก็เลยเอาออกมาตั้งไว้นี่ทะนั่งต้อนรับแขกแขกไปเทมาทะนั่งไว้ทะนั่ง
งานเนาะ แขก ผ่านไปผ่านมาเดี๋ยวมานั่ง นี่ความคงทนอันนี้หลายปีแล้วนะครับนี่
หลังนี้เอาไปก็คงไงตัวกูกัน เพิ่นขอไปให้มาเห็น ไปนอนจักหลังนี่ งพอลงพนเอาแม่ว่าซั่น เอาขึ้นรถเมีย บานเดียวไปขาหมูขั้วหมูใส่ดูแหละ ผูพังถิ่มตัว น้องเคยเพิ่นละว่าเที่ยวมายืมไปปาดหมูขั้วหมู
ครับ
มันเฮ็ดยากใช้เวลาดนมันจังแล้ว มันเลยราคาหวงเครื่องไม้ก็แพง ซื้อไม้ก็ ต้นละบ่น้อยบาท
ยามมื้อแลงเนาะว่างจากแนวอื่นใครก็อยู่ซื่อๆบ่ครับมาเฮ็ด
ไม่ก็ไม่ยุค่านละ
ครับ
ไม่ผงไม่ซ่านกับน้ำให้น้ำหน้าเขาละเขาเลี้ยแล้วก็ซื้อปีเขา เขาซื้อปีมันมา เฮ็ดเสร็จแล้ว ว่าเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไปเฮ็ดอันนึงแล้วก็เฮ็ดอันนึงอยู่ว่าบัดนี้ล่ะ บ่อยู่ได้เศร้าจังมือก็ยังว่าอยู่ <laughs>
อืม
ออกจากอันนี้ก็เป็นไม้กวาด
ให้ลูกให้หลานได้ เบิ่ง ผลงานอนุรักษ์สืบสาน ต่อยอด ภูมิปัญญาชาวบ้าน เฮ็ดตะแคร่สาน กระติบข้าวสานของ สานไส้
ของกันใช้เอาซุแนว มันว่างพอเฮ็ดอันใดได้ก็เฮ็ด
แต่กี้ได้เรียนอยู่บ่พ่อใหญ่แต่กี้ ได้ฝึกได้หัด
ได้เรียนอยู่เรียนนำ ครูบาใหญ่อยู่ ฝึกเรียนนำเพิ่นละแต่อันนี้บ่ได้เรียนดอกนี่
อืม
เบิ่งของเขา ใช่นี่ได้เรียนอยู่ตานี่ยังบ่ได้เรียนนี่
ครับ ตานี่ก็
ก็เขาก็บ่ได้เรียน
พ่อใหญ่บุญสาน สวยงาม
เบิ่งเพิ่นเฮ็ดแล้ว สำเรียนแล้วว่านั่งเบิ่งเพิ่นเฮ็ดซื่อๆ
ครับ
มาเฮียนก็มาจับตอกเราไม่เฮ็ดเอาเองรถบาดนี้ บ่ได้เรียนได้ฝึกพอบ่ได้ดอก แนวใดก็ได้
อันนี้ต้องขนาดกว้าง ประมาณนี้หรือแล้วแต่ไม้ไผ่เนาะ
แล้วแต่อันจังหวะของมันอัน ขางมัน ยาว ก็กว้างแน่ขางมันสั้นก็จ่อแน่เสร็จแล้วอันนี้190ตั้งยาวมัน เมตร90กว้างทั้งนี้ก็140นี่ หลังนั้นมันก็ ว้าย
กว้างยาวใหญ่
ใส่เจ็ดตัวคือกันแล้ววะตรงนั้น ใส่เจ็ดมันจังหนาดีที่ดีคนนั่งจังบด ตื่น ใส่หกใส่หามก็ห้างโพด นั่งก็ระวังยาก
นี่เรียบ เรียบดีไปยังเนาะครับเนี่ยบ่
มันแห้งมาตัวเต้นยำลงไป บ่มีอ่อน ตรงมันที่ปั่น เฮ็ดไปหลายหลังแล้วหายไปหลายหลังแล้ว
ตีตะปูก็เป็นระเบียบดีเป็นแถวเลยเนาะนี่
ยังว่า บ่แข็งแรงคือเก่าคือเรื่องบ่เฮ็ดเทื่อละหลัง เฮ็ดกันก็มีไม้ก็เฮ็ดมีไม้บ่มีไม้ก็บ่เฮ็ดไปจังซั่นแหล้ว ไปคือแนวมันล่ะ เฮ็ดบ่เป็นแต่เครื่องจักรเครื่องยนต์นั่นแหละ ส่วนแนวอื่นนี่ไม้ไหลนี่ บ่ต้องพูดถึงเลยเฮ็ดเป็นบ่ เฮ็ดได้เบิด แล้วก็บ่เลียนแบบ แต่ว่าเบิ่งของเขามาเฮ็ดเอาโลดก็เลียนแบบเขาแล้วว่ามาเฮ็ดอะ
มา ปรับเจ้าของ ประยุกต์ให้ดีขึ้น
ขึ้นอยู่กับคนดอกล่ะว่าเราก็ได้ผู้ยังเบิ่งตัวอย่างมาแล้วก็บ่เฮ็ดค้าน บ่ได้แล้วลูกหลานมาก็พอ เฮ็ดแต่แกให้จักหลังเลยเด้อ จะได้เฮ็ดให้ บ่เห็นเฮ็ดได้เด้อ ช่างวุ่นหมดทุกคน ไอ้ที่บ่เฮ็ดแพงก็หลังละ500 600มันไม่หายากนี่ไม้ก็ราคาแพงไม้ไผ่นี่ก็ลำละ20 บาทอยู่เด้ มันจะลำถือๆที่ซุมื้อ โอ้ยตกปอกลงนี่ก็เลยบ่เห็นบาท
มื้ออื่นก็แล้ว
แล้วอยู่ดอกมื้อหลังคือว่าหลังนั้นจักสิแล้วหรือบ่แล้ว
แล้วเนาะมื้ออื่นครับ
ขึ้นไม้ขอบบ่ทันมี ไปหาไม้ขอบไม้ตะปอดมันมาสักก้อนมันสุดตัวหลังหน่อย ทำมาก็บ่เห็นมีกี่ฮอดไม้นะคือ เราต้องพ่อบ่ดอก ฝึกสอนคนผู้ใดอยากเฮ็ดเฮ็ดเอาโลด ฝึกกับสอนแล้วมันยาก บ่ว่านั่นจังไดอันนี้จังได ต้องมีสมองมีปัญญาจังหน่อย